สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่องต้าวเบิร์ด พ้อกันรอบบ่ายครับ พ้อกันรอบบ่ายพี่น้อง เก็บของแล้วครับทีมงานเฮา ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์เก็บของแล้ว พร้อมที่จะไปแล้ว พร้อมที่จะไปแล้วครับ โอ้ ออกเดินทางเลยเป็นบ่เนี่ย เก็บของแล้วครับ ไปแล้วบัดนี้ทีมงานเฮา โอ้ ก็จะไปแล้วพี่น้อง อุบลสายัณต์ซาวด์เฮา ไปหน้างานเลยแม่นบ่เนี่ย แต่ว่าเฮียยันไปถ่ายอยู่พุ้นแล้ว บ่
เพิ่นบอกไปถ่ายพุ้นครับ
โอ้ เนี่ยสวัสดีครับ
รุดรอ
นี่
เก็บหน่วยรามอยากไปเลย ได้ ต้องมาหนาเนาะ
ครับผม โอ้ เพิ่นดีเด้อครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็กวาดทำความสะอาดให้ หม่องเพิ่นอยู่ก็เลย กี่แม่ เข้าท่าเว้ย
เยอะ
ยังก็
เยอะ
เยอะ เยอะ ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ มีแต่วัยรุ่น มีแต่วัยรุ่นครับ บ่มีผู้เฒ่าได้ทีมงานเนี่ย มีแต่วัยรุ่นนี่ นี่กับวัยรุ่นเนี่ย
หน้าตาหล่ออมูลในรีบ
นี่ ครับ ทีมงานเขาพร้อมไปแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าซุมรถหมอลำ รถนักดนตรีเขาสิไปมื้อใดมื้ออื่นบ่ สิไปจักโมงยังบ่ฮู้อยู่เนี่ย ยังบ่พากันบอกกันอยู่เนี่ย ผู้หนึ่งมาโทรมาถามผมนะ หมออิงก็โทรมาถาม หมอหวังก็โทรมาถาม เพิ่นสิไปจั่งใด เพิ่นสิไปทางใดนี่ ยังบ่ฮู้อยู่เนี่ย บ่ทันบอกกันอยู่เนี่ย นะครับ โอ้ หยุดรถแล้วข้างหลัง แอดดี้บ่เนาะ อุบลสายัณต์ซาวด์ 1997 น้อง โอ้ ป๋าขับคันนี้บ่ โอ้ นี่พี่น้องนะ โอ้ อีซูซุ ติดรถแล้วพี่น้อง เพิ่นพร้อมเดินทางแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ทำความสะอาดให้นะครับเนี่ย บ่แม่นเฮ็ดแล้วแล้วไปซื่อๆเด้ ทำความสะอาดเมี้ยนให้เรียบร้อย จะไปพร้อมเพิ่นบ่เนี่ย โอ้ ไปเลย บ่ได้ไปนำเจ้าบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ออกเดินทางแล้ว ทีมงานอุบลเฮา ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ ป๋ายัณต์เฮาจัดการแล้ว ตั้งลำครับ กำลังตั้งลำ เมี้ยนนั่นเมี้ยนนี่ โอ้ รถไปจอดแล้ว ครับ ถอยครับ ถอย โดยเสี่ยหยังก็ เสี่ยโตครับ ไอ้โต นี่ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ นี่ครับ กำลังเดินทาง ทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ ทีมงานเฮา ซ้ำทีมงานเดียวกันแหละ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคน พ่อใหญ่บูดเฮ็ดหยังอยู่เนาะ พ่อใหญ่บูดนี่เนาะ คือเงียบแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหอยไปเนาะ นี่หอยพากันเฮ็ดกินไปเนาะ พ่อใหญ่บูดนี่ คือมิดซีรี คือบ่เห็นไผจักคน กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วครับ
บ่ พ่อใหญ่บูดไปไสเนี่ย ฮะ อะไร
อาหารญี่ปุ่น
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อะไรนะ
กินกับอาหารญี่ปุ่นครับ
กินกับอาหารญี่ปุ่น
ครับผม
กินอะไร
มาม่า
มาม่า โอ้
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น หอยเฮ็ดแล้วบ่หอยอ่ะ โอ้ อยู่พี้ อยู่พี้ว่าซั่น ได้ยินแต่ฮ้องเพิ่นฮ้อง อยู่พี้ อยู่พี้ว่าซั่น ไปเบิ่งหม่องเพิ่นอยู่กันน่ะ เพิ่นว่าผีดุตัวหม่องนี้ แต่ว่าเจ้าอย่าไปใกล้โพน อย่าไปใกล้สาเด้อ ผีดุเพิ่นว่า จักดุบ่ดุเบิ่งเอาครับเนี่ย เจอพ่อใหญ่บูดเข้าไปแล้วเลย เนี่ยโอ
ไปหน่อยเลยเพื่อ้น
เย็นดีเถอะวะ
สุดยอดแล้วเนาะ
สาดมาปูนอนนี่เนาะ
แมนสุดยอดเย็นดี
โอ้ยนะ
<laughs> ไปเพชรหอยยังไงวะ
เฮ้
เพชรยังไงวะ
ห่วยเจ้าคือว่าเจ้าที่หยังเจ้าผัดเผ็ดบ่
ถ้าเผ็ดกับหอยนั่นเนาะหอยอันหอยกาบปะ หอยน้ำมันนี้ไว้ไปกินน้ำ
หอยอันหอยเชอรี่อ่ะหอยกิ๊บกี้อ่ะ
หอยนั่นแกงเนาะออมออม ไอ้นั่นตื่นออมไม่กิน
สวัสดีครับ
อาจารย์ตั้มครับ
ลงคลิปไปเด้อไปเบิ่งกันหลายๆนะครับผม
ลงอีกแล้ว ลงมือจะคลิป ลงมือละเครื่องคลิป
เครื่องคลิป
ลงมือละเครื่องคลิปพี่น้อง
ไปเบิ่งนะครับผมลำเพลินเดอะซีรีส์นะครับ
นะใครเบิ่งให้เราเด้อ เป็นซีรีส์เด้อของเราน่ะน่าติดตามขึ้นยังเนี่ย เป็นตอนเป็นตอนอยู่ โอ้ย เนี่ย เลิกเติบได้ครับเนี่ย ว่าอย่างก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งสระนี่คือเก่าเลย อ้าวพี่บูดได้ดูหมองอยู่ดีเถอะวะ เข้าท่าเถอะวะ
เย็นดีตัว
โอ้เย็นดีเว้ย ทีมงานอุบลสายัณต์เช้าเขาก็กำลังสิไปกำลังตั้งท่า
เดินทางแล้ววะ
เออเขาเจ้าสิเดินทางก่อนแล้ว
ไกลเด้
ฮะ
ไกลไปแล้วป่ะ
ผู้ใด
ไกล
บ่น่าไกลกันน่าจะไปมื้ออื่นหมดละว่าซั่นก็สิไปนำกันมื้อแลงเนี่ยตอนค่ำๆพุ่นละ
แล้ววะ อะไร
ขอไกลวะ
เอาไปพร้อมทีมงานนี่ป่ะ
บ่อันเครื่องเสียงเขาเจ้าสิไปก่อนมั้งหรือเวทีเพิ่นก็น่าสิไปพร้อมกันไล่ๆกันเป็นล่ะ เพราะว่าไอ้ตัวเราก็เอาเครื่องปั่นไปแล้ว
เอาไปของเขา
ของเฮาน่าสิเป็นมื้ออื่นมั้ง
โอ้สรุปแล้วเลยนะ โตนี่ขับรถเครื่องปั้นเด็
แม่น
โอ้วางรถไฟฟ้าป่ะ
ไปกับบักแบง
โอ้หัวหน้าแบงค์เดี๋ยว
เออ แบงดำหัวหน้าแบง
โอ้
ผู้จัดการรถแห่
จัดรถแห่
เออ
โอ้มีตำแหน่งเนาะ
เออมีตำแหน่ง
ดีดีดี
หัวหน้าแบงหัวหน้าแบงมาแม่ไม่เห็นหอยไหม
ตั้งใจเย็นนะ งามนะ
เฮ้ยแต่พี่น้องเพิ่นเบิ่งดิ พี่น้องเพิ่นถ่าเบิ่งเสียบูดเฮ็ดแนวกินอยู่เนี่ย ครับพี่น้อง ทีมงานอุบลสายัณต์เช้าก็เตรียมตัวแล้วครับออกเดินทางมื้อนี้แหละจักหน่อยล่ะ ครับเฮ้ยครัวเฮา สะอาดสะอ้านดีเว้ยไม่บูดจัดการเบิดนี่เนี่ย โอ้ยผักอันนี้หลายๆนะ ผักไหม อยู่ไสล่ะชุมชนเฮามีผู้ใดตื่นจักคนไปชุมชนนี่ โอ้เงียบกริบชุมชนนี่ มีแต่ผู้พักผ่อนครับ ห้องพักก็ใกล้สิแล้วแล้วครับเนี่ย มื้อนี้ช่างมาเฮ็ดงานแล้วเนี่ย ตีมายาแล้วสี่ห้องเนี่ย ยังแต่ ผมคิดว่ายังแต่อัดเทิงๆ อยู่แหล้วเนาะ โอ้ ยังบ่แล้วง่ายเด้ครับเนี่ย อันว่าสิแล้วง่ายก็ได้ทั้งสิต่อไฟ เพื่อสิต่อปลั๊กไฟเข้า เพื่อสิปูกระเบื้อง เพื่อสิเก็บรายละเอียดอีกโดนอยู่ดอกครับ บ่แม่นง่ายๆ ดอก อันว่าสิเข้าอยู่ง่ายก็บ่ง่ายเด้ครับ มันบ่แม่นเรื่องง่าย เฮ็ดห้องเฮ็ดเฮือนอยู่เนี่ย บ่แม่นมื้อสองมื้อแล้วเนาะ เฮ็ดห้องเฮ็ดเฮือนอยู่ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ